เห็นไหมคะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวผู้หญิงอย่างเรามากๆนะคะ โดยเราสามารถเลี่ยงได้นะคะ โดยการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยนะคะ ก็คือการให้คู่นอนเนี่ยสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะลดโอกาสติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็เมื่อใดนะคะที่เราพบอาการคล้ายคลึงกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็ควรจะรีบปรึกษาแพทย์นะคะ หรือเภสัชกรใกล้บ้านนะคะ เพื่อได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ วันนี้เภสัชกรหญิงพรทิพย์ทองรงนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามผลงานนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปดีๆของเราตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าลืมนะคะ รักตัวเองนะคะ ทำให้ตัวเองปลอดภัยนะคะ ชีวิตจะได้ยืนยาวนะคะ บ๊ายบาย